น่ารัก คลุมด้วยข่ายแก้วไพฑูรย์ มีผิวละเอียด ได้ส่องแสงสว่างไปทั่วสิบทิศ โดยอาศัยเครื่องประดับที่คอ ที่มือ ที่เท้าและที่ศีรษะ เหมือนดวงที่กำลังอุทัย ดอกไม้และเครื่องประดับ ที่แขนทั้งสองไหวพริ้ว เพราะแรงลม เปล่งเสียงกังวานไพเราะจับใจ เมื่อเห็นดังนั้น พระเถระก็ได้ถามว่า ดูก่อนท่านเทพบุตร ท่านมีเทพกัญญาส่องรัศมีอยู่สองข้าง ในรถของท่าน ดุจท้าวสักกะผู้ทรงวชิราวุธ เมื่อก่อนท่านทำกรรมอะไรไว้ หรือว่าได้ชอบใจการประพฤติธรรม และการสมาทานวัตระอะไร ผลนี้คงไม่ใช่ผลของกรรมเล็กน้อย ที่ท่านทำไว้ ท่านรุ่งโรจน์ข่มหมู่เทพเป็นหนักหนา ช่วยเล่าบุพกรรมให้อาตมาฟังหน่อยเถิด มหารัฐเทพบุตร ได้ฟังถ้อยคำที่ยกย่องของพระเถระเช่นนั้น ก็ปลื้มอกปลื้มใจ จึงเล่าบุพกรรมของตนเองเนี่ยให้พระเถระฟังว่า ตัวเองน่ะโชคดี ที่ได้เกิดในยุคสมัยของพระกัสสปะ สัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ถวายมหาทานกับพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมด้วยพระสงฆ์สาวก ได้มีโอกาสถวายทาน ที่เป็นดุจดังอสัตถิสทาน และก็ตั้งใจฟังธรรมอยู่เป็นประจำ ได้รักษาศีลห้า ไม่เคยด่างพร้อย และได้เจริญภาวนาตามสมควร เมื่อละจากโลกนั้นแล้ว ก็ได้บังเกิดในวิมานทอง100 โยชน์ ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีอัปสร หลายโกฏเป็นบริวาร ด้วยอานุภาพแห่งบุญตามที่สั่งสมไว้ รถเทียมม้าอาชาใน เป็นทิพย์พันตัว ที่สำเร็จด้วยรัตนเจ็ดก็บังเกิดขึ้น เทพบุตรท่านนี้ ได้เสวยทิพยสมบัติในดาวดึงส์ จนสิ้นอายุไขแล้วก็ต้องเที่ยว ไปไปมามาอยู่ในเทวโลกทั้ง6ชั้น ยังไม่ได้ลงมาเกิดเป็นมนุษย์เลย พอในยุคพุทธกาลนี้เนี่ย ก็ได้ย้อนกลับมาบังเกิดเป็นเทพบุตรที่ดาวดึงส์อีกครั้ง ก็ยังได้ชื่อเดิมว่าโคปาละเทพบุตร เทพบุตรก็ได้สรุปเรื่องราวให้พระเถระฟังว่า สิ่งที่ได้มาทั้งหมดนี้เนี่ยเพราะทำบุญถูกเนื้อนาบุญ ข้าพเจ้าได้เห็นพระพุทธเจ้าผู้สูงสุด กว่านรชนทั้งหลาย ผู้เปิดประตูแห่งอมตะนคร ข้าพเจ้ามีจิตเลื่อมใสไม่คลอนแคลน ได้ทำบุญจนตลอดชีวิต ละจากอัตภาพนั้น จึงเป็นผู้เสมอกับพระอินทร์ รื่นรมอยู่ในเทวบุรี ข้าแต่ท่านพระมุนี บุคคล เมื่อหวังอายุวรรณะสุขภละ และรูปอันประณีต พึงถวายทานแด่พระพุทธเจ้า ไม่ว่าในโลกนี้หรือโลกหน้า ไม่มีผู้ประเสริฐสุด หรือเสมอด้วยพระพุทธเจ้าอีกแล้ว พระเถระรู้ว่า เทวบุตร กำลังมีจิตปราศจากนิวรณ์ และมีจิตเลื่อมใส ในพระรัตนตรัยอยู่ก่อนแล้ว ท่านจึงแสดงอริยสัจสี่ให้ฟัง มหารัฐเทพบุตรก็น้อมจิตตามกระแสธรรม เพียงชั่วครู่เดียวเท่านั้น ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน ผู้ไม่มีวันตกต่ำในสังสารวัฏอีกต่อไป เราจะเห็นว่าการเทียบความสว่างของรัศมีกายก็ดี อายุวรรณะสุขภละ ยศหรือความเป็นอธิปไตยทั้งหลายก็ดี ต้องอาศัยบุญอย่างเดียวเท่านั้น จึงจะเทียบกับเทพนิกายเหล่าอื่นได้ เพราะฉะนั้น เมื่อเราได้ยินได้ฟังแล้ว ก็ให้รักในการสั่งสมบุญกันอย่างเต็มที่ เราต้องเพิ่มทั้งศรัทธา และกำลังใจในการสร้างความดี มุ่งมั่นว่าจะสั่งสมบุญทุกอนุวินาที อย่าให้โอกาสดีๆผ่านเลยไป ต้องเก็บเกี่ยวบุญทุกอย่าง ทั้งทานศีลภาวนา แม้บุญเล็กบุญน้อยก็ไม่มองข้าม แล้วเราก็จะเป็นผู้มีบุญใหญ่ ติดตัว ข้ามภพข้ามชาติกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์